สวัสดีครับผม ผมบอย ภัชภูมินะครับอ่าโอเคนะครับผมวันนี้ผมจะแนะนำนะครับผมขั้นตอนการที่อ่าหลังจากที่ทุกท่านเนี่ยครับสมัครสมาชิกกับทาง Jeunesse Global เสร็จแล้วนะครับผมนะครับวิธีการขั้นตอนถัดจากนี้ก็คือการ Active อ่าข้อมูลของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่า สำเนา <coughs> สำเนาบัตรประชาชน นะครับผมหรือว่า Book Bank นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องทำนะครับเพื่อยืนยันตัวตนของเราหนึ่งละนะครับ แล้วก็สองก็คือเพื่อรับผลประโยชน์หรือว่ารายได้นะครับ โดยที่ทาง Jeunesse เนี่ยครับเขาจะมีการโอนเงินเข้าผ่านทาง บัญชีธนาคารที่ตรงกับรหัสสมาชิก หรือว่าข้อมูลสมาชิกของเราเนี่ยนะครับผม ที่ได้ให้ไว้นะครับซึ่งขั้นตอนตรงนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะครับผมอันดับแรกนะครับให้ทุกท่านมาที่นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เจอเนสส์โกลบอล ดอท คอม นะครับผม แล้วก็ไปที่เมนู Back Office นะครับอ่าอันนี้ลองทำเลย <coughs> นะครับ ถัดมาตรงนี้ username password นะครับ เป็น username password ที่เราตั้งไว้ในตอนแรกนะครับผม อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมกรอกข้อมูลของผมนะครับ นะครับ แล้วก็ password ที่เราตั้งไว้ นะครับผมอ่ะทำการล็อกอินเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นหน้าตาของตัว back office ของเราเองนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้จะมีข้อมูลอยู่ค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเพื่อความชัดเจนตรงนี้เราไปตรงนี้ก่อน นะครับผม ไปที่เมนู Jeunesse Wallet นะครับผม ตรงนี้เนี่ยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยมีการตั้ง username password ไว้เนี่ยครับเขาจะมีการเตือนนะครับให้ท่านกรอก username password อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็น username password ที่ท่านตั้งขึ้นและต้องไม่ซ้ำกับข้อมูล ในตอนแรกนะครับ หมายความว่าล็อกอินผ่านหน้า back office มาด่านแรกด้วย username อะไรนะครับ ข้อมูลตรงนี้จะต้องไม่ตรงกัน นะฮะพูดง่ายๆคือว่า username จะต้องไม่ตรงกันกับ ในส่วนของด่านหน้านะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นการป้องกันความปลอดภัย หมายความว่าเป็น double นะครับ security สองชั้นพูดง่ายๆนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็สามารถนะครับ อย่างตรงนี้ผมมีการทำการตั้ง username password ไว้แล้วนะครับ ก็มีการล็อกอินไปได้เลยสำหรับท่านที่ยังไม่เคยทำก็แนะนำทำง่ายๆนะครับ แค่กรอก username แล้วก็ password ที่เราต้องการตั้งขึ้นมา แล้วก็ confirm password ตรงนั้นเท่านั้นเองนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เนื่องจากในหลายๆวิดีโอที่ท่านได้รับชมไปจะเป็นหน้าตาเว็บไซต์แบบ old version หรือว่าเวอร์ชันเก่านะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันใหม่ นะครับผม ในส่วนของ Jeunesse Wallet เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราคลิกเมนูห้อยลงมานะครับ จะมีการบอกเมนูต่างๆอยู่ที่เป็นภาษาไทย ก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเพื่อความง่ายนะครับ เรามีการมาทำตรงนี้ดีกว่าครับนะครับ Upload Government Photo นะครับ เมนูนี้นะครับ คือเมนูที่เราต้องทำนะครับ อย่างเช่นของผมตรงนี้นะเขาบอกว่า Photo ไอ ดี already upload นะครับ ก็คือผมมีการอัปโหลดเรื่องของ Account อ่าบัตรประชาชนของผมขึ้นไปแล้ว ก็เลยไม่มีเมนูให้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ก็ back กลับไปนะครับ อันนี้คือเมนูแรกนะครับที่ต้องทำนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ได้ทำตรงนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็สามารถคลิกที่เมนูนี้มีเมนูนี้นะครับ เขาก็จะเด้งเตือนให้เรานะครับไป browse นะครับผมรูปภาพของตัวบัตรประชาชน หรือว่าใบขับขี่ของเราที่ออกโดยราชการนะครับผมตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็อัปโหลดแค่นั้นเองง่ายๆนะครับผมอีกเมนูถัดมานะครับผมอีกเมนูหนึ่งก็คือเรื่องของ File Request อ่า Fund Request Fund Request นะครับผมตรงนี้นะครับอ่าโอเค เมนูนี้จะเป็นเรื่องของนะครับผมการอัปเดตบัญชีธนาคารของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือสามารถทำได้เช่นเดียวกัน แต่ในความเป็นจริงคือตรงนี้ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยไม่มีเมนูตรงนี้ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าโอเค มีสองหัวข้อนะครับที่ท่านต้องทำก่อนนะครับอ่าในส่วนอื่นอ่าโอเคนะครับผมโอเคนะครับ เมื่อกี้โทษทีครับผมนะฮะเป็นเมนูนี้นะครับ ก็คือเรื่องของอ่ากลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับบังเอิญว่าตัวนี้เป็น Account อี เอฟ ที Setting นะครับผมอ่านะครับ อี เอฟ ที Setting นะครับตรงนี้ก็จะย่อมาจากเนี่ยครับตามตัวเลยนะครับ Electronic Fund Transfer นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเรื่องของการที่เราจะรับข้อมูลเรื่องของรายได้นะครับผม ตรงนี้ทาง Jeunesse ก็จะทำการโอนให้เราตรงนี้นะครับ Bank Account Update Form ผมขออนุญาตดูนิดนึงนะครับอ๋อโอเค ตรงนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงข้อมูลแบงค์นะครับผม กรณีที่เราลง book bank ไปแล้ว และต้องการแก้ไขภายหลังนี้อันนี้ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะครับ ก็ต้องมีการยื่นเรื่องส่งเอกสารเข้าไปทางสำนักงานใหญ่เลยทีเดียวนะครับอ่าตรงนี้ก็ผมมีการอัปเดตข้อมูล book bank ธนาคารของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าให้ดีก็คือแนะนำแบงก์กสิกรนะครับ แต่สำหรับผมเองก็ใช้แบงก์ที่ผมมีอยู่นะครับผม ก็คือธนาชาตินั่นเองนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ งั้นสรุปนะครับผมเมนูที่จำเป็นต้องใช้นะครับ คือ Upload Government Photo นะครับผมแล้วก็ อี เอฟ ที Setting นะครับสองหัวข้อเท่านั้นนะครับ ที่จำเป็นจะต้องทำนะครับเพื่อยืนยันแล้วก็รับผลประโยชน์รายได้จากทาง Jeunesse นะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ